สวัสดีครับอยู่กับผม KKT Kakuto Chanel นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Garena ROV นะฮะ อ่า เราก็มา cast กันมั่งนะฮะ หลังจากที่เราไปดูคนอื่น cast กันมานานแล้ว อ่า วันนี้วันนี้เราก็ไม่ทำอะไรมากนะ เรามา เล่นโหมดทดลองเล่นนะ อ่า แล้วก็เข้าไปที่ เคสฝึก เอาไปเลยถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เรา กลับบ้านมาแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยสบายนะฮะ ทดลองฮีโร่ อาจจะแหลกๆไปหน่อยนะฮะ เพราะว่า วันนี้ก็ปล่อยเน็ตเครื่องไปให้เครื่องหนึ่งนะฮะ ก็เลยอาจจะแหลกไปหน่อยนะฮะ นี่เราจะมาทดลองฮีโร่ที่ชื่อว่า วูคอง อ่า แล้วก็อาจจะถามว่าวูคองมันไม่ฟรีไม่ใช่เหรอมันเสียตังค์ต้องเสียตังค์เป็นคูปองไม่ใช่ถึงจะซื้อได้ แต่ทดลองเล่นมันทดลองให้ให้เล่นวูคองได้แล้วนะฮะ นี่ไงครับวูคอง ถ้าตัวนี้ถามว่าผมมีไหมผม มีในอีก ไอ ดี หนึ่งนะแต่ไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี ไก่นะฮะ ไอ ดี ไก่ของผมเองอ่ะเราไปทดลองเล่นวูคองกันเลย ว่าถ้ามีเสียง เสียงผมไม่ได้ยินยังไงหรือว่า มันเบาไปหรือว่าไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า มันไม่สบาย อ่าในการทดลองเล่นวูคองนะฮะ อันนี้คืออันนี้คือ อาร์ วี The Series นะฮะ เป็นซีรีส์ ทดสอบอ่าเขาเรียกว่าไงเอ่อ ลอง skill ลองอะไรของตัวละครใน อาร์ โอ วี นะฮะ แต่ถ้าใครอยากให้ผมลงไปเล่น เล่นห้าห้าเล่นสามสามเล่นหนึ่งหนึ่งอะไรก็ เม้นได้เลยนะฮะ อ่า ถ้าเม้นเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมอาจจะมาทำให้นะฮะ อันนี้คือผมมา คือแบบว่า มาแบบว่า เอ่อ อะไร มาช่วยสำหรับคนที่อยากเล่นวูคองโหดนะฮะ ก็ผมก็ไม่เก่งนักหรอกนะ แต่ผมก็ เทคนิค มั่วเอานะฮะ เอาจัดของมั่วๆเอาเดี๋ยวก็ได้เองอะ แต่ละถ้าจะจัดของนะผมว่าควรมีเทคนิคไว้สักนิดหนึ่งอย่างดีนะฮะ อ่า สำหรับตัววูคองนั้นเป็น fighter assassin นะฮะ คือจะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ผมเคยไปดูในคลิปของคนอื่นนะ เขาทำ วูคองให้มี critical ถึง แปดพัน เลยนะฮะ แต่ต้องอันนั้นต้องใส่ rune ใส่อะไรต้องไปเอา buff อะไรมาอีกเยอะแยะเลยครับ แปดพันนี่ทำได้แค่ไอตัว Abyssal Dragon นะฮะ ภาษาอังกฤษวันละคำกับนายกล้องนะฮะ อ่าถามว่านายกล้องนั่นคือใครคือชื่อเล่นของผมเองนะฮะ ผมชื่อว่ากล้องนะฮะ เอาแล้วครับจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ามันช้ายังไงก็ขออภัย หน้าที่นี้ด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยแล้ว กำลังโหลด วูคองนั้นเป็น fighter assassin ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบสำหรับผมเลยนะ อ่าเพราะว่ามันมีทั้ง skill หนี skill เข้าแล้วก็ skill ที่สามารถ ยังไงดีสามารถกระโดดทุบหัวสองสามทีตายได้เลย มันค่อนข้างเป็น fighter assassin ที่ค่อนข้างโหดเลยนะ รอเข้าเกมฮะ มีอ่า คนบอกเม้นบอกว่า ทีหลังอย่าพูดฮะได้ไหมให้พูดคำว่าครับ อ่าโอเคครับวันนี้เราจะมาทำ challenge นะครับพูดคำว่าฮะนะฮะ นะฮะ นะครับ เราจะไม่พูดคำว่าฮะนะครับ อืม สำหรับ skill ของวูคองนะฮะเดี๋ยวผมจะอัพเลเวลผมให้เป็นสิบห้านะฮะ อ่าแล้วอัพเลเวลบอร์ดให้เป็นสิบห้า มันคงสิบห้าแล้ว ปิดออกจากแล้วปิด ปิดตัวนี้อ่ะ อ่ะแล้วก็อัพ skill ให้หมดเลยอะ สำหรับ skill แรกของวูคองนั่นคือการหายตัวนะฮะแต่แต่ก่อนมันจะเป็นการ เรียกร่างแยกของตัวเองมาแล้วก็ทำให้ตัวเองหายตัวนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นการมันโดนปรับให้กลายเป็นการหายตัวดูตัวเองนะฮะ แล้วไม่มีไม่มีร่างแยกแล้ว นี่ skill ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็สามารถกระโดดทุบไปได้ด้วย กระโดดทุบนี่แน่ ตบตบตบโตโดโดโตโดโดโด เอาละนะฮะ skill แรกถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะฮะในการหลบหลีก โอ้โห ค่อนข้างแหลกเลยนะ อ่าถ้า ถ้าคิด แหลกยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ skill สองเป็นการพุ่งนะฮะพุ่งไปแล้วก็สามารถตีได้เลยนะฮะ มันคือจังหวะเดียวนะแต่เราสามารถ ตีสองจังหวะได้ ในการ พุ่งไปแล้วก็ตีอ้าวโดนเอ็กคาลิเบอร์อีก เอาใช้ skill แรกแล้วก็ตบตบ ตบปุ๊บ skill สองแล้วก็ทุ่มไป ส่วน skill ที่สามเป็น skill เหมือน เหมือนมันจะ ใช้เท้าตัวเองกระทืบหรือว่าไงไม่รู้นะหรือว่าใช้ไอตัว กระบองมันกระทืบพื้นอะ แล้วมันก็จะทำให้ศัตรู stun ได้ด้วย ปุ้ง stun ปุ๊บ เราปล่อย skill หนึ่ง skill skill หนึ่งไปเรียบร้อย first blood นะฮะ สำหรับการออกของของวูคองนะฮะ เพิ่มเรียงก่อนเลยนะฮะ อ่า ออกของถ้าผมจะออกนะ สำหรับผมนะผมจะออก มุรามาสะ อ่านี่ อ่าดาบ อ่าดาบคู่คิแล้วก็ดาบแดง ดาบคริ เออมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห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  โอ้โห วิ่งกลับวิ่งกลับนี่เห็นไหมมันดีอย่างนี้แหละ สุดท้ายก็ ถ้าใครอยากจะออกตามผมเลยก็ออกได้นะฮะแต่ หน้าท้าย ผมว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะจะเอาอะไรดี แต่ถ้าผมผมจะเป็น สายโจมตีหมดเลยอ่ะนะ อ่านะฮะมาอีกแล้วนะฮะ มาอีกแล้วนะครับโอ้ อ่ะอันนี้เราก็ จัดการโดดไปทุบหัว อาจที่อาจจะไม่แรงนักนะเพราะว่า มันก็ ก็ก็ทำได้แค่นี้แหละ ที่ผมเล่นนะอ่า เปิด อันนี้คือสำหรับ การเล่นวูคองเริ่มต้นนะฮะ วูคองผมว่า อย่าไปเสี่ยงกับพวกทาร่าเลยนะเพราะว่าทาร่ามันค่อนข้างถึกอะแล้ว เขาเรียกอะไรเดีย อ่ามันถึกแล้วมันมี skill ulti ที่ รีเลือดโคตรเร็ว ก็สำหรับวูคอง ถ้าผมเล่นนะผมก็จะไม่ไม่ค่อยเข้าทาร่านะ เพราะทาร่ามันมันเถื่อนไป อ่า วันนี้ ผมหวังว่าทุกคนคงได้สาระดีๆกันไปนะฮะ แล้ววันนี้ถ้าทุกคนชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วถ้าใครอยากดูคลิปสาระ อาร์ โอ วี อย่างนี้อีกก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้ว ก็ถ้าอยากให้มาอีกและให้เล่นตัวอะไรแล้วก็ก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ พวกเราเป็นเหมือนครอบครัวกันนะฮะอ่า พูดซึ้งเลย <laughs> อ่า ตอนนี้ก็ขอลาจากไปก่อนสวัสดีครับ ตบตบโกเลมก่อน อ่าไปแล้วนะครับบ๊ายบาย